นักแสดงหนุ่มประสบอุบัติเหตุหนักหลังถอยรถใหม่มาได้แค่สี่เดือน เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆต่างกอดกอกตกใจกัน สำหรับนักแสดงมากความสามารถอ้วนรังสิตศิรนานนท์ ที่ล่าสุดเจ้าตัวประสบอุบัติเหตุหนักสุดในชีวิต แต่โชคดีที่รถยนต์ของตนไม่ได้ไปชนกับคันอื่นและครอบครัวไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ หลังจากเหตุการณ์นี้ทำเอาหนุ่มอ้วนออกปากว่าต่อไปห้ามประมาทโดยเด็ดขาด ซึ่งรถยนต์คนนี้เจ้าตัวพึ่งถอยมาได้เพียงสี่เดือนเท่านั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสิบหก ที่ผ่านมาหนุ่มอ้วนได้โพสต์ภาพรถยนต์ของตนที่มีร่องรอยช่วงท้ายรถ หลังประสบอุบัติเหตุลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า อุบัติเหตุหนักสุดในชีวิต ได้เห็นความสำคัญของคาร์ซีทจริง คาร์ซีทจริงก็วันนี้แหละโชคดีที่โรฮาแค่ตกใจร้องไห้ เหตุการณ์นี้จะคอยเตือนว่าห้ามประมาท ถึงแม้เราจะไม่ชนใคร แต่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะมาชนเราเมื่อไหร่ และความโชคร้ายในวันนี้ก็ยังมีความโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร แต่ถ้าอยากรู้เลขอะไรไปดูที่เพจ Fat Mango Family นะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองครอบครัวเราให้ปลอดภัยครับ ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้หนุ่ม อ้วน กันอย่างล้นหลาม